시간 시간 เวลา คำศัพท์เกี่ยวกับเวลานะครับ คำศัพท์ใช้ในการบอกเวลานะ เรามาดูกันเลยนะครับ คำแรก 지금 지금 ตอนนี้ 오늘 오늘 วันนี้ 어제 어제 เมื่อวาน 내일 내일 พรุ่งนี้ 오전 오전 ก่อนเที่ยง หรือว่าภาษาอังกฤษก็เป็น AM 오후 오후 หลังเที่ยง ภาษาอังกฤษก็เป็น PM นะครับ 낮 낮 กลางวัน คำว่า 낮 นี้ต้องดูให้ดีนะครับ บางคำอาจจะแปลว่าเคียว บางอันก็อาจจะแปลว่าต่ำนะครับ เขียนไม่เหมือนกัน แต่อ่านเหมือนกัน คำต่อไปนะครับ 밤 밤 กลางคืน 새벽 새벽 รุ่งสาง 점심 점심 ตอนเช้า อาหารเช้า อาหารเช้านะครับ 8 นาฬิกา 점심 점심 ตอนกลางวัน หรือว่าอาหารกลางวัน เวลาเที่ยงนะครับ 12 นาฬิกา 저녁 저녁 ตอนเย็น อาหารเย็นนะ